ในที่สุดวันนี้ Brookhaven ของเราก็มีการอัปเดตครั้งใหม่ครั้งใหญ่มากเลยละขอบอก
ใช่แล้วล่ะทุกคนช่วงนี้เทศกาลตามหาไข่อีสเตอร์กำลังฮิตเลยนะ
ถูกต้องเลยแล้วที่สำคัญนะพวกนายแต่งตัวกันมาแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้วพวกเราแต่งตัวกันมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วแต่งตัวกันมาทำไมไม่บอกพี่ฝนเลยนะ
พี่เอกว่าพี่เอกบอกพี่ฝนไปแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวพี่ฝนก็แต่งตัวไปเลยก็แล้วกันค่ะลอล่าจะช่วยตามหาของนะคะ
นี่เลยพี่ฝนพิมพ์คำว่าอีสเตอร์ข้างบนนี่ได้เลยนะ
ฮะพิมพ์คำว่าอีเตอร์งั้นเหรอ
ถูกต้อง
พอเราพิมพ์คำว่าอีเตอร์แล้วก็จะมีข้าวของเครื่องประดับเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
นี่ไงฉันก็แต่งมาให้นะเปล่า
น่ารักมากเลยนะปุ๊กปิ๊กแล้วก็ลอล่าก็แต่งตัวมาอย่างสวยนี่ไงพี่ฝนเจออุปกรณ์ข้าวของเครื่องประดับแต่งตัวแล้ว
ไม่ได้มีอยู่แค่นั้นพี่ฝนมีอีกต้องเยอะแยะ
มีอีกตั้งเยอะแยะงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหแต่งตัวกันมาอย่างน่ารักอย่างเท่ทุกคนแหละ
ไม่แต่งเพิ่มเหรอ
ให้แต่งเพิ่มเหรอ
แต่งเพิ่มก็ได้นะเท่ดีนะ
เท่ดีมากๆเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอแต่งตัวเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ
นี่ไงของพี่เอกเป็นไข่ Easter egg ทั้งตัวเลยเห็นเปล่า
โอ้น่ารักจังงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอใส่มั่งได้เปล่า
ใส่เลย
นี่ไงเราจะต้องพิมพ์คำว่าอีเตอร์ลงไปโอ้โห ดูนี่สิอย่างน่ารักมีทั้งกระเป๋ามีทั้งเข็มขัดแล้วก็มีชุดคอสเพย์ด้วย
ใช่แล้วชุดคอสเพย์เป็นไข่อีสเตอร์แล้วมีหูเป็นกระต่ายด้วยนะ
น่ารักชะมัดเลยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ไม่ใช่แค่มีเทศกาลแล้วก็แต่งตัวอย่างเดียวนะขอบอก
มีอะไรอีกอะพี่ฝน
เราจะต้องออกตามหาไข่อีเตอร์แล้วเขาก็มีอัปเดตรถคันใหม่
แล้วรถคันใหม่อยู่ที่ไหนกันล่ะพี่ฝน
รถคันใหม่งั้นเหรอเราจะต้องไปกดปุ่มด้านหลังก่อนไง
เราต้องไปรับ quest ด้วยงั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
มาแล้วเข้านี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยพี่ฝนน่ะ
นี่ไงมีป้ายอยู่ตรงนี้2024
โอ้โหดูนี่สิมีให้เลือกต้อง4ระดับเลยนะเนี่ย
มีแบบง่ายมีแบบปานกลางมีแบบยากแล้วก็มีแบบยากมากๆด้วยละขอบอก
แล้วเราจะเริ่มจากแบบไหนก่อนดีอะ
เราก็ต้องเริ่มแบบง่ายก่อน
ใช่แล้วไปแบบง่ายก่อนนี่แหละ
อยากจะบอกว่าพอเราตามหาไข่อีสเตอร์ครบแล้วนะเราจะมีรถคุณกระต่าย
อ๋อได้ของรางวัลตามนั้นเลยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วมาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนเจอแล้ว
นี่พี่เอกเจอแล้วใบที่1
ใบที่หนึ่งอะเหรอ
ใช่แล้ว
ลอล่าก็เจอแล้วเหมือนกันนะคะอยู่ทางนี้ค่ะ
ทางไหนอะ
อยู่ข้างหน้านี้ค่ะ
แต่ว่าข้างหลังก็มีนะเนี่ย
ข้างหลังก็มีเหมือนกันนะคะอยู่ในน้ำพุนะคะ
โหพี่ฝนตรงนี้มี2ใบเลยอะ
อ๋อมีสองใบงั้นเหรอ
ใช่แล้วมี2ใบ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
ฉันว่าข้างหน้าก็มีอีกนะ
ตรงไหนกันเหรอ
ข้างหน้านี่ไง
ข้างหน้าไหนอะปุ๊กปิ๊ก
ด้านหน้าพวกเรามีอยู่
ลอล่าก็เห็นอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันนะคะมีไข่อีสเตอร์อย่างเยอะเลยค่ะ
พี่ฝนเห็นหรือเปล่า
นี่ไงข้างหลังนี่ก็มีหน้าสถานีตำรวจ
ตอนนี้ได้4ใบแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้เราเก็บได้4ใบแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเก็บให้ครบทั้ง10ใบ
พี่เอกเห็นตรงนี้1ใบอ่ะ
นี่ไงอยู่ที่น้ำพุตรงนี้อีก1ใบ
มีตรงนี้ด้วยหรือไงเนี่ย
ใช่แล้วมีตรงนี้ด้วยเขาแอบซ่อนอยู่
ตรงนี้พี่เอกเห็น1ใบเมื่อกี้เนี่ย
ลอล่าก็เห็นเหมือนกันค่ะแถวข้างหลังก็มีอีกนะคะ
นี่ฉันเก็บได้แล้วใบสีเขียว
นี่ตรงนี้มีใบสีเหลืองหรือสีส้มนะพวกเรา
สีส้มพี่ฝน
ตรงนั้นมีใบสีเหลืองอยู่ข้างหน้าค่ะ
นี่มาเก็บตรงนี้แล้วเข้าทุกคน
ไหนไหนไหนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้วตอนนี้เราสามารถเก็บครบได้8ใบ
8ใบแล้วเหรอ
นี่ไงใบที่9สีชมพู
อีก1ใบอยู่ตรงไหนกันนะ
ใบที่10เราตามหาเจอกันหรือยังอ่ะ
ฮะ ทางนู้น
ทางโน้นนะทางไหนกันเหรอ
นั่นไงพี่เอกชี้ไปนู่นไง
อ๋อนั่นไงอยู่ที่สถานีตำรวจ
ทำไมตอนแรกวิ่งหาไม่เจอ
ตอนนี้ลอล่าได้ครบ10ใบแล้วนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้พวกเราได้ครบแล้ว เอ๊ะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่ไงเราได้รับของรางวัลเป็นรถคุณกระต่าย
รถคุณกระต่ายเราเปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราลองเปิดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีดูไหมอ่ะ
โอ้โหคันเบิ่มเลยนะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวลอล่าขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็แล้วกันนะคะ
งั้นพี่เอกเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อน
สีชมพูงั้นเหรอ
ฉันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วกันนะ
งั้นลอล่าเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วพี่ฝนขอเปลี่ยนเป็นสีแดงก็แล้วกันนะ
ฉันว่าสีฟ้านี่ก็สวยดีเหมือนกันน่ะ
อ๋อสีฟ้าก็สวยสีชมพูเข้มๆแบบนี้ก็สวยสีเขียวอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะเป็นสีเหลือง
ตกลงนายเป็นสีอะไรกันแน่ปุ๊กปิ๊ก
ฉันเป็นสีเหลืองอะดิ
นี่สีชมพูอ่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นี่ส่วนสีแดงแบบนี้เลยทุกคน
ปกติพี่ฝนเป็นสีแดงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ววันนี้ลอล่าเป็นสีชมพูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นสีแดง
อ๋อเป็นการเสียสละให้กับลอล่านี่เอง
นี่ไงดูสิพอเรามาจอดรถเลี้ยงต่อกันแล้วก็แบบเท่มากเลยอะ
อ๋อมีหลายสีอย่างนี้เท่เลยจะเป็นสีรุ้งอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไงมีทั้งสีชมพูสีเหลืองสีแดงสีเขียว
อ๋อลอล่าใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
ลอล่าขับรถยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ
งั้นขับมาจอดใกล้ๆก็พอนะ
ได้เลยค่ะโอ้โหดูนี่สิสีรถอย่างสวยเลยนะคะบอก
แต่ว่าไม่ได้มีแค่รถกระต่ายอย่างเดียวนะพี่ฝนนะ
ฮะยังมีรถคันอื่นอีกงั้นเหรอ
เมื่อกี้พี่เอกแอบมองที่ป้ายเห็นมีต้อง4คัน
มี4คันอ๋อใช่จริงด้วยมีทั้งแบบง่ายแบบปานกลางแบบยากแล้วก็แบบยากมากๆนี่นะ
ฉันว่าเราตามหาปานกลางก็พอนะ
ตามหาแบบปานกลางงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ถูกต้องถ้าตามหาแบบยากเดี๋ยวจะวิ่งกันไม่ไหวอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้พวกเราตามหาแบบปานกลางดีกว่านะคะลอล่าก็เห็นด้วยกับปุ๊กปิ๊กค่ะ
แบบปานกลางสีเขียวนี่เอง
นี่ไงแบบปานกลางเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกตามหาไข่อีสเตอร์ทั้งหมด15ใบ
15 ใบเลยเนี่ยนะ
15ใบวันนี้เราจะออกตามหากันครบหรือเปล่านะ
เหมือนจะเจอตรงนี้1ใบอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่นะ
งั้นหมายความว่าไข่อีสเตอร์ทั้ง15ใบคงอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเหมือนที่พี่เอกพูดแน่นอนเลยค่ะ
แต่ว่าไม่อยู่จุดเดิมหรอก
ไม่อยู่จุดเดิมงั้นเหรอ
อยู่ตรงไหนกันบ้างล่ะเนี่ย
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่าลอล่าเขาออกตามหาเจอแล้วล่ะครับ
โอ้นี่ไงสีเขียว
โอ้เก่งมากเลยลอล่า
ฉันว่าน่าจะอยู่ด้านหลังสถานีตำรวจก็มีนะ
ด้านหลังสถานีตำรวจงั้นเหรอแต่ว่าฉันมองเห็นอยู่ที่ร้านขายของนั่นน่ะ
ไหนอะร้านไหนอะพี่ฝน
มีร้านขายของหลายที่เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม
เราจะขี่จักรยานไปเนี่ยนะ
ใช่เราจะต้องขี่จักรยานไปไม่งั้นเราจะต้องวิ่งไปแบบเหนื่อยมาก
ก็ดีเหมือนกันนะจักรยานเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนดีกว่า
นี่ไงพี่ฝนจักรยานสีชมพู
เปลี่ยนสีจักรยานกันด้วยเหรอเนี่ย
มาแล้วเข้าทุกคนนี่ทางนี้ฉันเจอแล้วใบที่3สีม่วง
พี่ฝนเจอสีม่วงเหรอ
ใช่พี่ฝนเจอสีม่วงแล้วทุกคนเราจะต้องออกตามหาให้ครบทั้ง15ใบเลยนะ
เอาพี่เอกเจอตรงนี้
อ๋อนี่ไงสีเขียว
ตามมาเลยทุกคน
ลาล่าคิดว่าข้างหน้านั้นมีอีกนะคะ
ข้างหน้านั้นนะนะ
ไหนอ่ะนี่ไงคะสีม่วง
โอ้ลอล่าเก่งจังเลยนะเนี่ย
ลอล่าเก่งชะมัดเลยเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งไปทางนู้น
มีอะไรเหรอพี่ฝน
ข้างหลังนี่ยังมีอีกนะ
พี่เอกเจอเนี่ยใบสีเหลือง
อ๋อใบสีเหลืองก็เจอเหมือนกันด้านหลังที่นี่น่าจะมีอยู่ตรงหน้า airport มีหรือเปล่า
ไม่มีนะ
หน้า airport ไม่มีงั้นเหรอ
ไม่มีข้างหลังร้านนี่ก็ไม่มี
ไม่มีงั้นหมายความว่าเราอาจจะต้องขับจักรยานวนๆรอบๆนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
ฉันเห็นแล้วอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆแบงค์เลย
นี่ไงอ๋อนี่ไงสีชมพูเข้ม เจอแล้ว
พี่ฝนข้างนี้ก็มีอ่ะ
ลอล่าคิดว่าข้างในสระว่ายน้ำก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ
ลองขี่อ้อมๆไปดูตรงสระว่ายน้ำสิ
ทุกคนทางนี้ที่สถานีรถไฟ
โอ้พี่ฝนก็เจอแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไงใบเลข8
ใบเลข8
ใบที่8
อ๋อใบที่8เนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนนี่ตรงนี้เลยสไลเดอร์
นี่ทุกคนฉันเจออยู่ใต้สไลเดอร์น่ะ
นี่ไงใบสีน้ำเงิน
จะมีอยู่ข้างบนเครื่องเล่นตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในสระว่ายน้ำไม่มีนะ ข้างบนมีหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ พี่เอกหาแล้วไม่เจอ
ไม่เจองั้นเราก็ขับจักรยานวนรอบนี้ดีกว่า
เฮ้อตรงนี้เจอแล้ว
ลอล่าก็เจอเหมือนกันค่ะตรงใต้บันไดนี้ค่ะ
โอ้อยู่ตรงไปรษณีย์นี่เอง
พี่ฝนครับจอร์จเห็นอยู่ที่นู่นครับโรงเรียนนะครับ
อยู่ไหนอะจอร์จ
อยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับ
ฉันเจอตรงนี้น่ะ
ฉันก็เจอตรงนี้เหมือนกันอยู่ข้างหน้าเดย์แคร์
โอ้หน้าโรงเรียนก็มีหน้า daycare ก็มีงั้นเหรอ
จอร์จมองเห็นก่อนนะครับ
พี่เอกว่าลองไปดูหน้าโรงพยาบาลดูดีไหม
หน้าโรงพยาบาลงั้นเหรอ
หน้าโรงพยาบาลก็ใกล้ๆเหมือนกันนี่นา
แต่ว่าที่หน้าโรงพยาบาลอาจจะมีบางอย่างไม่ค่อยชอบมาพากลก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลอล่ามากันเถอะเรามากันตั้ง4 คนเลยนะ
มากัน4 คน5 คน6 คนไม่ต้องกลัวอะไรแหละ
โอ้เจอแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีหรือเปล่า
ตรงไหนอะ
นี่ไงต้องสุสานเนี่ย
เอาอย่าไปคนเดียวดิ
มาทางนี้เร็วเข้าคราวที่แล้วพี่ฝนจำได้เรามาตามหาพามกินแล้วเจอ ตกใจหมดล่ะ
อ้าวทำไมมีหลุมอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ในนี้ไม่มีรีบออกไปกันดีกว่าพวกเรา
โอ้ถ้าทางจะไม่เจอนะในเนี้ย
มาเร็วเข้าข้างหน้านี้อาจจะมีอีกนะ
ทางนี้เลยทุกคนลอล่าเจอแล้ว
ลอล่าเจอที่ใต้ต้นไม้นะคะ
โอ้ลอล่าตาไวมากเลยอะ
วันนี้ลอล่าของเราเก่งสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เหลืออีกแค่ใบเดียวเอง
ใบเดียวก็เหรอ
ฉันเจอแล้ว
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายเจอใบสีแดงใบสุดท้ายในวันนี้
อันล็อกรถสีเขียวออกมาด้วย
งั้นเอาอย่างนี้พวกเราเปิดรถมาพร้อมกันเลยดีไหมอ่ะ
เปิดเลยนะพี่ฝนนะ
เปิดได้เลยเปิดได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจองรถเป็นสีอะไรดีพวกเรา
ฉันจะทำสีเหลือง
นายสีเหลืองเหรอ
ของพี่เอกไม่เปลี่ยนแล้วกันสีเขียวนี่เลย
สีเขียวสีนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าเขียวมิ้นท์
งั้นเดี๋ยวลอล่าขอเปลี่ยนเป็นสีม่วงก็แล้วกันนะคะ
พี่ฝนก็เป็นสีแดงงั้นเหรอ
สีแดงเหรอโอ้อย่างเท่
เดี๋ยวฉันจะลองเปลี่ยนสีดูนะ
ลอล่าเปลี่ยนใจแล้วค่ะขอเป็นสีชมพูดีกว่า
อ้าวก็เหมือนกับกระต่ายเมื่อกี้อะดิ
น่ารักจังเลยนะคะ
ทำไมสีถึง
สีอ่อนสีอ่อน
สี อ๋อเขาเป็นสีพาสเทล
ใช่เขาเป็นสีที่อ่อนกว่านิดหน่อย
เดี๋ยวพี่ฝนกระเถิบหน้านิดนึง
นี่ไงพี่ฝนจอดรถตรงนี้ได้หรือเปล่านำมาเรียงต่อกัน
เอาละเรียงต่อกันแล้ว
พวกเบกับลอล่ามาจอดฝั่งนี้แล้วเข้า
แล้วฉันจะไปจอดยังไงอะบังฉันอะ
ลอล่าขับรถไปไม่ได้นะคะ
อ้าวทำไงกันดีอะพี่ฝน
เอาปุ๊กปิ๊กขยับรถหน่อย
ฉันก็พยายามจะขยับอยู่นะ
งั้นทำไงดีลอล่าขยับรถไม่ได้นะ
ปุ๊กปิ๊กออกมาก่อน
ลอล่าขับมาเรียงต่อกันได้หรือเปล่านะ
ขับได้ไหมลอล่า
คือว่าลอล่ายังขับรถไม่ค่อยคล่องนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกขับให้เองแล้วกันนะ
ใช่เป็นความคิดที่ดีลอล่าลงมาก่อนเดี๋ยวพี่เอกไปจอดรถให้ก็แล้วกันนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอกขับให้นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาละสองคนนี่หลบก่อนนะ
มาทางนี้แล้วค่ะลอล่าเดี๋ยวพี่เอกก็ขับรถให้
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กใจเย็น
<laughs> เดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็นๆก่อนหาที่จอดให้ดี
เดี๋ยวขอพี่เอกจอดก่อนปุ๊กปิ๊กใจเย็น
ปุ๊กปิ๊กนายใจเย็นๆก่อนให้พี่เอกจอดก่อน
อ้าวฉันก็รีบจอดให้เนี่ย
นี่ไงนี่ไงจอดได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้โห วันนี้พวกเราเนี่ยมีรถหลายคันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราสามารถออกตามหาได้จนครบเลย
ใช่แล้วตอนนี้เรามีรถคุณกระต่ายแล้วก็รถสุดเท่อีกคนละคัน
ใช่แล้วนี่น่ารักและสีสวยมากๆเลยนะพวกเรา
ใช่แล้วพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บุยบุยโอ้โหรถอย่างเท่มีหลายสีเลยนะเนี่ย